Opster on Tour นี้เราอยู่กันที่ Istanbul นะครับ วันนี้จะพาไปดูเมดูซ่ากลับหัวกันที่ Basilica Cistern ครับ จากคลิปก่อนหน้าที่เราคิดว่าคนต่อแถวแถวนี้เพื่อที่จะเข้าไปดูวิหารโซเฟีย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ คือต้องการไปดูเมดูซ่ากลับหัวที่นี่นี่เองครับ ค่าเข้าของที่นี่อยู่ที่ 190 ลีราก็คูณ 2 ไปเนอะประมาณ 380 บาทนะ สาเหตุที่เราเลือกมาที่นี่เพราะว่าจริงๆที่นี่นะ มีอยู่ในหนังเจมส์บอนด์นะครับ หรือแม้กระทั่งรหัสลับดาวินชีเนาะเราก็เลยอยากจะมาดูสักครั้งให้เห็นกับตา เพราะเขาบอกว่าที่นี่คือเป็นสถานที่เก็บน้ำสมัยโบราณ ซึ่งยิ่งใหญ่มากๆครับ ถ้าจำไม่ผิดนะเท่าที่ผมเคยค้นคว้ามาก็คือขนาดอยู่ที่ยาวประมาณ140 เมตรนะครับ คูณด้วย 70 เมตรความกว้างครับ ดูแต่ดูทางลงดี คือมันเป็นกรงเหล็กๆเนาะมันเสียว <laughs> ก็เลยต้องหันไปดูด้านโน้นแล้วค่อยๆไต่ลงไปครับ เพราะว่ามองลงไปข้างล่างแล้วเสียวมากๆเลยครับ คือเสาแต่ละต้นนะครับสูงประมาณ 9 เมตรนะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าความสูงมันก็อยู่ที่ประมาณ 9 เมตรเนาะ นี่ครับเราก็เลยหันไปมองทิศอื่นนะ แล้วค่อยๆเดินไต่ลงมาเนี่ยในเสียค่าเข้าแล้วนะ เราจะพลาดได้ยังไงเนาะแต่พอลงมาแล้วไม่น่าเชื่อเลยครับ ดูสิครับ คือใหญ่โตมากๆเลยเขาบอกว่าที่นี่สามารถเก็บกักน้ำได้เป็นแสนตันเลยครับ เสาทั้งหมดที่เห็นเนี่ยครับมีประมาณ 336 ต้นนะครับ ต้นหนึ่งประมาณ 9 เมตร สูงประมาณ 9 เมตรนะครับ เขาเรียงกันแบบเป็น 12 แถวแถวละ 28 ต้นครับ ดูสิครับ คือความอลังการไม่น่าเชื่อนะ อลังการมากๆเลย ใหญ่โตและอลังการมากๆจริงๆครับ ไม่น่าเชื่อว่าใต้ทางเข้านะ เราเห็นทางเข้าเล็กๆนะครับ ข้างใต้จะใหญ่โตขนาดนี้ครับ แล้วคนก็มาดูกันเยอะมากๆเลยครับ เพราะว่าที่นี่อย่างที่บอกว่าเป็นที่ที่เขาถ่ายหนังเนาะ หนังใหญ่ถึง2เรื่องเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจคิดว่าน่าจะเป็นแบบเขามาตั้งทีหลังเนาะ เพราะว่าแบบมันมีแบบอะไรที่มาตั้งไว้อะซึ่งผมว่ามันน่าจะเป็นแบบมาตั้งไว้ทีหลังเลยอะครับ ดูสิครับ คือใหญ่โตนะครับ จะบอกว่ามันมีความกลิ่นอับๆเหมือนกันนะ ดูเห็นไหมผมถ่ายรูปส่งใส่ไว้ให้ดูนะครับ มันมีความแบบมีกลิ่นแบบความอับๆชื้นๆอยู่เหมือนกันนะ ข้างในก็มันก็อบๆนิดนึง แต่ด้วยความที่อากาศของ Istanbul ตอนนี้เนี่ยด้านนอกมันอยู่ที่ประมาณ 16-18 องศา เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ร้อนมากครับ ข้างในมันก็จะเย็นๆนิดๆนะ แต่ว่ามันก็มีความอบๆนิดนึงครับ เนี่ยครับ อย่างน้องแมงกะพรุนเนี่ยก็ผมว่ามันก็คงเป็นของใหม่นะที่เขามาตั้งเอาไว้ครับ จะบอกว่ามันอลังการมากๆเลยครับ อย่างที่บอกว่าที่นี่น่าจะเป็นที่เก็บกักน้ำนะครับ เพื่อเอาเข้าไปที่ ปราสาทเนาะพระมหาราชวังเนาะ เห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะ คือเรื่องประวัติอย่าถาม Opster เนาะ เพราะฉะนั้นลองไปหาประวัติกันดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่จะบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยคือว่ามันอลังการและใหญ่โตมากๆเลย แล้วมันคืออยู่ใต้ดินนะครับ แล้วมันสามารถเก็บกักน้ำได้ถึงแบบเป็นแสนตันน่ะ เอ้ยไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่แสนตันครับ เท่าที่หามานะ จะบอกว่าที่นี่ก็เลยเป็นที่ที่ทุกคนก็เลยต้องเข้ามาดูให้ได้เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญคือ เดี๋ยวเราไปดูหัวเมดูซ่ากลับหัวกันนะ เมดูซ่ากลับหัวครับ เพราะเขาบอกว่าความเชื่อตั้งแต่สมัยกรีกเนาะ คือสถานที่ต่างๆที่มีความสำคัญนะ เขาก็จะมีเหมือนแบบ เป็นสิ่งที่พิทักษ์เนาะ ป้องกันเพื่อให้อยู่คงอยู่นะครับ ก็คือที่นี่ก็มีหัวเมดูซ่ากลับหัวถึง2อันเลยครับ ตอนนี้เรายังเดินไปไม่ถึงตรงเมดูซ่านะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าอยู่ทางอีกทางทิศหนึ่งใกล้ๆจะทางออกเลยครับ อันนี้เราเลยให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ คือถ้าคนไม่เยอะนะ มันก็จะมีความน่ากลัวและวังเวงนะ แล้วตรงนั้นดูสิครับ ทำเป็นมือยื่นขึ้นมาแบบ มันมีความน่ากลัวอะ จริงๆแล้วถ้าคนข้างล่างไม่เยอะนี่เราจะกลัวเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ปลักหักพังอยู่ตรงนี้เนี่ย มันเก่าหรือใหม่นะ แต่มันดูเหมือนเขาแบบเหมือนน่าจะมาวางทีหลังนะ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ดูสิครับ คือทางเดินมันยาวมากๆนะ มันแบบใหญ่โตอลังการมาก แล้วก็เหมือนให้เราเดินไปได้รอบๆครับ อย่างเวลาเราลงเราก็ลงจากทางด้านหนึ่ง ส่วนเวลาขึ้นก็ไปขึ้นอีกทางด้านหนึ่ง นี่แหละครับ เราใกล้จะถึงตรงที่เป็นเมดูซ่ากลับหัวแล้วครับ แล้วก็แปลกนะครับ คือเขาทำไว้ตรงนี้นี่คือมี2อัน นี่ อันแรกคืออันนี้ครับ อันนี้ยังไม่ได้กลับหัวนะ เป็นแบบตะแคงหัวอยู่ นี่ มองเห็นไหมครับ อันนี้เป็นนอนตะแคงหัวอยู่เนาะ ส่วนอีกอันนะ นี่ อีกอันหนึ่งคือด้านนี้ครับ ด้านนี้คือกลับหัวอยู่ เพราะเขาบอกว่าเมดูซ่าเนาะ คือถ้าใครมองเนาะหัวเป็นงู ถ้าใครมองตาตรงๆของเขาใช่ไหม เราก็จะกลายเป็นหิน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสร้างกลับหัวไว้ แต่สร้างให้พิทักษ์ ดูแลปกป้องสถานที่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเขาน่าจะทำขึ้นมาใหม่เนอะ แต่ดูน่ากลัวมากๆเลยครับ คือทำเป็นหัวแบบ คือเหมือนกอก้อนเนาะ ก็คือหัวเป็นเมดูซ่าแบบเป็นงูยักษ์นะครับ แล้วเขาฉายแสงส่องไปที่ผนังด้านนั้นนะ ก็จะเห็นเป็นเงาน่ากลัวมากๆเลย อันนี้ก็ลองอ่านกันดูนะครับ เขียนอะไรไว้ไม่ได้เยอะมากนะ แล้วก็ตอนที่ถ่ายก็คือมองไม่ค่อยเห็นเพราะข้างในมันมืดๆเนอะนี่ปรับแสงให้ดูสว่างขึ้น นี่ครับดูสิครับ แล้วพอฉายเงาไปด้านหลังคือมันมีความน่ากลัวนะ คืออย่างที่บอกถ้าลงมาแล้วแบบเอ้ย คือคนน้อยๆนะ ผมก็จะกลัวเหมือนกันครับ แต่นี่คือด้วย tourist เยอะๆ และเห็นบอกว่าเสาต้นนี้ก็เป็นต้นที่แปลกกับต้นที่อื่นนะครับ ก็คือไม่เหมือนคนอื่นเลย เขาบอกว่ามันเป็นจะมีน้ำไหลแบบอยู่ตลอดเวลา ผมพยายามมองแต่ผมไม่เจอนะ เขาบอกว่าเป็นเหมือนน้ำตาของเหมือนนักโทษหรือใครที่เขาเกณฑ์มาทำสถานที่แห่งนี้ อันนี้ก็ ลองไป search หาข้อมูลดูนะครับ อันนี้ก็คือเท่าที่อ่านมาเนาะ ส่วนอันนี้เนี่ยครับเขาก็ประดับเป็นใหม่ๆ ก็ทำ แปลกๆเนาะ <laughs> คือบางอย่างมันก็เข้าบางอย่างก็ไม่เข้ากันเนาะ
อึดอัดใช่ไหมบางคนเขาจะไม่ได้
นี่แหละครับ แล้วเดี๋ยวสักพักเราก็จะถึงใกล้ทางออกแล้วครับ คือ จะบอกว่าถามว่าค่าเข้าคุ้มไหมก็เกือบประมาณ 400 เนอะแต่จะบอกว่าให้ทำให้เราเห็นถึงแบบความรุ่งเรืองสมัยของสมัยโบราณเนาะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีแบบที่กักเก็บน้ำใหญ่โตขนาดนี้อยู่บริเวณใต้พื้นดิน มันใหญ่มากๆเลยครับ และข้างบนตอนนี้คือก็เป็นถนนธรรมดาเนาะที่มองไม่รู้เลยว่าข้างล่างใหญ่จะมีที่เก็บกักน้ำได้ใหญ่โตขนาดนี้ล่ะครับ เนี่ยครับแล้วเขาก็มีแบบเหมือนตอนนี้เป็นกึ่งกึ่ง museum เนาะเขาก็มีแบบรูปปั้นมาตั้งเราก็หลอนๆนิดนึงอ่ะ <laughs> คือเดินผ่านเราก็หลอนแต่เราก็ต้องเดินผ่านเนาะ จริงๆอารมณ์แบบบ้านผียังไงอย่างนั้นนะ เออ ดูสิครับมีความน่ากลัวเนาะ ถ้าอยากอ่านประวัตินะครับลอง search Google ดูครับอาจจะมี ข้อคิดหรือมีอะไรแปลกๆนะ จากตรงรูปปั้นต่างๆพวกนี้ด้วยล่ะครับ แต่แค่ได้มาเห็นนะความใหญ่โตอลังการของการสร้างที่นี่ผมก็ตื่นเต้นมากแล้วครับรู้สึกแบบคุ้มมากๆครับที่ได้มาครับ คือบริเวณตรงนี้นะก็จะมีเซนต์โซเฟียซึ่งผมก็ไม่ได้เข้าเหมือนกันเพราะว่าคนคิวยาวมากๆมี Blue Mosque ให้เราเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็มีอันนี้แหละครับ นี่ เนี่ยครับก็จะมีความน่ากลัวอยู่เหมือนกันเนาะ เอาละครับทางขึ้นไม่ได้น่ากลัวเหมือนทางลง แต่ก็มีความสูงเหมือนกันเอาละครับแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันละครับดูสิครับความอลังการใหญ่โตมากๆเลยเนาะ คืออย่างที่บอกครับ 140 เมตรคูณ 70 เมตร ถือว่ากว้างขวางมากๆ แล้วก็เก็บกักน้ำได้เป็นแสนตัน นี่คือไม่ธรรมดาจริงๆครับ เอาละครับ เราถึงบริเวณทางออกแล้ว ก่อนจะออกครับ เขาก็จะมีของจำหน่ายของที่ระลึกเนาะ ผมก็ได้อันด้านหลังที่สูงๆ นั่นคือ เชิงเทียนเนอะที่สำหรับใส่เทียนได้ ผมก็เลยได้มาอันนึง แล้วก็ได้มาฝากเพื่อนอีกอันนึงครับ แก้วน้ำอยากเอากลับมามากเลย เพราะว่าเก๋มากๆ แต่ก็มีความกลัวๆนิดนึงเนาะ แล้วก็กลัวแตกด้วย <laughs> พอออกมาด้านนอกครับ เขาก็จะมีเขียนถึงประวัติตรงนี้ไว้คร่าวๆบ้างนะ ยังไงก็ลองอ่านกันเองดูแล้วกันนะครับ แต่จะบอกว่าคุ้มมากๆครับ ถ้าใครมีโอกาสอยากให้ลองแวะเข้ามาครับ มันเหมือนในหนังที่เราได้ดูเลยนะ และ Obster on Tour นี้ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าผมยังอยู่ที่ Istanbul นะครับ บ๊ายบายครับ